การปลูกต้นกล้วยไม้เนี่ยมันยากหรือว่าง่ายยังไงเหรอคะ
ในห้องแลบเนี่ยนะครับเป็นหัวใจเลยคือเรื่องความสะอาดเชื้อราเชื้อโรคแบคทีเรีย
แล้วทำไมเราต้องพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆออกมาล่ะคะ
มีอีกประมาณ9สกุลที่ทำการตลาดได้
พี่เจนคะกล้วยไม้นี่ออกดอกตลอดทั้งปีเลยไหมคะ หนูเห็นเวลาวันพระที่ไรตามตลาดขายกล้วยไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
พี่เองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมดอกกล้วยไม้เนี่ยต้องเอาไว้ไหว้พระด้วย พี่ป๊อปคะทำไมดอกกล้วยไม้เนี่ยเราถึงต้องเอาไปไหว้พระด้วยล่ะคะ
จริงๆกล้วยไม้ไม่ได้อยากให้นำมาเพื่อนำมาไหว้พระอย่างเดียวนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังนำมาแสดงความยินดีในโอกาสต่างๆจัดตกแต่งบ้านอาคารนะครับเรือนรับรองต่างๆนะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับเพราะเมืองไทยเราเป็นแหล่งผลิตกล้วยไม้เมืองร้อนอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ
แล้วกล้วยไม้นี่ออกดอกตลอดทั้งปีเลยไหมคะ
กล้วยไม้เนี่ยนะครับถ้าเป็นสกุลหวายเมืองร้อนเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนจะออกดอกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเรามีหลายๆต้นสลับกันนะครับเขาก็จะสลับกันออกดอกก็กลายเป็นว่าดอกกล้วยไม้สกุลหวายสามารถออกดอกได้ทั้งปีครับนั้นพวกเราลองไปชมวิธีการเพาะเลี้ยงกล้วยไม้ในห้องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกันไหมคะ
ดีเลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่พาไปชมค่ะ เป็นยังไงบ้างเด็กๆก็ในนี้นะครับก็จะเป็น ห้องที่เราเก็บขวดแม่หรือเราเรียกกันว่า Mother Flask นะครับใน1ขวดนะครับใน1ขวดเนี่ยจะมีประมาณสัก300ต้นนะครับเราสามารถที่จะนำเนี่ย300ต้นเนี่ยไปแบ่งได้อีกเป็น5ขวด6ขวดนะครับซึ่งขวดที่เราจะนำออกไปปลูกนะครับด้านนอกเนี่ยอาจจะเหลืออยู่แค่ประมาณ40ต้นนะครับในเนี้ยเห็นไหมครับเขาจะมีวุ้นสีดำๆเขาจะทานอาหารนะครับจากวุ้นสีดำๆนี้หายใจทาง จุกสำลีนี้นะครับแล้วก็สังเคราะห์แสงผ่านกระจกเนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ในนี้นะครับได้อย่างน้อยๆเนี่ย6เดือน
การปลูกต้นกล้วยไม้เนี่ยมันยากหรือว่าง่ายยังไงเหรอคะ
ในห้องแลบเนี่ยนะครับเป็นหัวใจเลยคือเรื่องความสะอาดเชื้อราเชื้อโรคแบคทีเรียนะครับที่จะทำยังไงให้นะครับเชื้อราเชื้อโรคพวกนี้ไม่เข้าไปในขวดแก้วนี้ได้เพื่อที่จะขยายจำนวนแล้วไม่ติดเชื้อถ้าถามว่ายากไหมก็คือยากเรื่องความสะอาด
แล้วถ้ากล้วยไม้ออกดอกได้ยากทางฟาร์มนี้ทำยังไงให้มันเพียงพอกับผู้ซื้อคะ
กำลังการผลิตนะครับต่อปีเนี่ยก็หลายล้านต้นเพราะว่าเราเนี่ยอิงทั้งตลาดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศผลิตเนี่ยทุกวันเราจะต้อง plan ไปจับมือกันไปกับลูกค้าลูกค้าต้องการของเยอะน้อยพูดคุยทำ plan กันมาเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต้องการขยายตลาดแจ้งเรามาเราก็จะเพิ่มกำลังการผลิตแต่เทคนิคการขายของพี่พี่จะไม่ไปให้ลูกค้าเจ้าใดเจ้าหนึ่งเนี่ยเป็นเวทที่หนักจนเกินไปเพราะเราอยากจะมีลูกค้าในหลากหลายทวีปยกตัวอย่างเช่นโควิดปัจจุบันนี้เลยถ้าเกิดว่าประเทศไหนเราอิงมากจนเกินไปแล้วประเทศนั้นติดเชื้อ นะครับเราจบเลยแต่ประเทศนี้ติดเชื้อเราก็ยังไปขายในประเทศอื่นๆได้นะครับหรือต่างประเทศขายไม่ได้นะครับเราขายในประเทศก็ยังพอที่จะระบายของออกไปได้ครับ
อืมแล้วพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยมันมีกี่ชนิดเหรอคะแล้วไอ้ที่มันเป็นสีม่วงๆที่เราเห็นอยู่ตามตลาดเอาไว้ไหว้พระอันนั้นคือพันธุ์อะไรเหรอคะ
คือเราแบ่งกล้วยไม้เป็นสกุลนะครับกล้วยไม้เมืองไทยเราที่เป็นผู้ส่งออกอันดับหนึ่งต้องบอกเรียกว่าสกุลเดนโดเบียมหรือสกุลหวายไม้เมืองร้อนที่เห็นไหว้พระอยู่ก็เป็นหนึ่งในกล้วยไม้สกุลหวายเราตั้งชื่อเขาว่ากล้วยไม้การบินไทยนะครับตัวนั้นที่ถือเป็นตลาดส่งออกหลักเพราะมันมีสีม่วงแดงเป็นสีที่เมืองจีนและในต่างประเทศเขาต้องการถือว่าเป็นสีนำโชคแต่เกษตรกรไทยไม่ได้ผลิตแค่นั้นผลิตหลากหลายสีเป็นหลายๆพันเบอร์นอกเหนือจากสกุลหวายเรายังมีกล้วยไม้แคทลียา แวนด้ามอคคาร่าตุ๊กตาเต้นระบำรองเท้านารีนะครับมีอีกประมาณ9สกุลที่ทำการตลาดได้หรือกล้วยไม้บางตัวอาจจะมีกลิ่นหอมนะครับพวกนี้ก็ทำให้กล้วยไม้เนี่ยเรียนรู้ไม่จบพัฒนาพันธุ์ออกมาไม่จบ
แล้วทำไมเราต้องพัฒนาพันธุ์ใหม่ๆออกมาล่ะคะ
แต่ละปีลูกค้าชาวต่างประเทศของพี่เนี่ยเขาจะมาถามใหม่ทุกครั้งทุกปีว่าปีนี้คุณมีอะไรใหม่บ้างเพราะฉะนั้นอะไรที่เราคิดว่าเราทำให้มันใหม่ขึ้นมาได้ก็จะเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับเราและเขามันทำให้ตลาดเกษตรกรกล้วยไม้เนี่ยไม่ตัน
เจนสงสัยค่ะว่านอกจากการตกแต่งของต้นไม้แล้วมันมีประโยชน์อะไรอย่างอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นพวกใบมีประโยชน์อะไรลำต้นมีประโยชน์อะไรบ้าง
ปัจจุบันนี้นะครับกล้วยไม้เนี่ยลำตรงดอกเนี่ยเอามาเพื่อความสวยงามนะครับต้นลำต้นนะครับหรือกระทั่งแม้ก้านดอกเนี่ยเอามาทำยาได้ กล้วยไม้นะครับแกนของกล้วยไม้ลำต้นเนี่ยเขาเอาไปอบแห้ง แล้วไปประยุกต์ทำชากล้วยไม้ ในต้นกล้วยไม้มีสารที่ชื่อว่าเรียกว่าเดนโดไบ เป็นสารที่สามารถนำไปผสมกับเครื่องสำอางก็ได้หรือถ้าเป็นชาเอามาชงจะเป็นยาขยายหลอดเลือดนะครับ
อ๋ออย่างนี้เจนต้องหาซื้อมาไว้สักต้นแล้วล่ะค่ะดอกก็แข็งแรงไม่ช้ำง่ายแถมยังตกแต่งได้อีก
พี่เจนจะปลูกกล้วยไม้เหรอคะ คนโบราณเชื่อว่าบ้านไหนที่ปลูกกล้วยไม้ คนในบ้านจะมีจิตใจที่สงบอ่อนโยน สุขุมลุ่มลึก ใจที่ร้อนวู่วามก็จะเยือกเย็นลง และยังมีความละเอียดลึกซึ้งเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าน้องแพทแพทเนี่ยจะเป็นคนโบราณเอ้ยเป็นคนมีความรู้เรื่องแบบนี้ซะด้วย
พี่เจนอะ
<laughs>
นั้นเราไปชมกล้วยไม้นะครับด้านหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตกันดีกว่าปัจจุบันไม่ได้มีกล้วยไม้อย่างเดียวนะว่าเราจะไปดูอะไรกันได้บ้างนะครับ
ตรงนู้นใช่ไหมคะ
เชิญครับ